พี่หน่องครับเกมนี้สนุกมากเลยตีกันโอ้โหยับเลยเจอพี่ออนด้วยเป็นไงบ้างพี่เกมนี้
ก็เหนื่อยค่ะ เป็นเกมที่แบบเหนื่อยพอสมควรเพราะว่าโหโคราชเองก็ถือว่ามีผู้เล่นที่ดุดันทั้งตัวหลักของเขาทั้ง 3-4 ตัวก็คือดุดันมากถึงแม้ว่าเรามองว่าถึงตัวเซตตัวจริงตัวหลักเขาจะยังไม่ได้ลงแต่ว่า ระบบเกมหรือระบบการเล่นอะไรเขาระบบดีอยู่แล้วแล้วก็พยายามกันอย่างเต็มที่วันนี้ถึงแม้ว่าของเราอ่ะมันก็ยังมีข้อผิดพลาดที่จะต้องแก้ไขอยู่ระหว่าง ตัวต่างชาติของเราที่เข้ามานะคะระบบมันยังอาจจะยังไม่ smooth อะไรเงี้ยแล้วก็ยังพอมีเวลาที่จะแก้ไขอยู่ค่ะ
มองว่าเกมต่อไปพี่ต้องเจอกับไดมอนด์
ค่ะ
เลกแรกแพ้มากับเลกสอง คิดว่าจะวางแผนยังไง
เลขแรกกับเลขสองก็อาจจะต่างกันนิดนึงเพราะว่าตัวมีตัวต่างชาติเข้ามาทั้งคู่ทั้งของเราด้วยของเขาด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหน่องมองว่ามันก็เป็นเกมที่น่าจะสนุกแฟนๆน่าจะเชียร์กันอย่างมันคือเราเองเราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเอาชนะเขาให้ได้นะคะ ก็ต้องไปดูกันว่าณวันนั้นน่ะใครจะมาดีกว่ากันก็สู้เต็มที่ค่ะเราก็สู้เต็มที่
อยากให้พี่หน่องพูดถึงพัฒนาการของน้องๆหน่อยในลีกปีนี้ที่พี่หน่องได้เห็นหลายๆทีมเป็นยังไงบ้างพี่
ค่ะ โอ้น้องๆหลายๆคน ที่ขึ้นมาเล่นในลีกปีนี้ก็มีพัฒนาการ ที่ดีพอสมควรนะคะหน่องอาจจะมองว่าคือพอลีกเราพัฒนาขึ้นมาเด็กๆเราก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสสนามเพิ่มมากขึ้นน้องๆเขาเองก็มีประสบการณ์ที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้ มันต่อยอดไปถึงในเรื่องของเยาวชนทีมชาติในเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ทำให้มีบุคลากรเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ดีก็อยากให้น้องๆเองเนี่ยเก็บเกี่ยวไอ้ประสบการณ์ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโอกาสของเราแล้วที่เราจะได้ลงสนามก็เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะ เดินต่อไปในเส้นทางนี้ให้มันสูงขึ้นในอนาคต
ครับอยากให้พี่หน่องฝากอะไรสุดท้ายหน่อยรวมถึงร้านตัวเองด้วยเป็นไงบ้างตอนนี้เริ่มแฟร์
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้านะคะเพราะว่าซ้อมหนักก็ซ้อมเช้าเย็นก็ฝากค่ะใครว่างๆอยากหาของว่างอยากทานดื่มกาแฟทานขนมก็ไปที่เลอแปรวัชรพลได้นะคะแต่ว่าไปแล้วก็มาเชียร์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกด้วย ขอบคุณค่ะ